เรื่องเล่าสยองขวัญ แดนสนธยา เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากคำของญาติผมเอง จริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบได้ แต่เรื่องราวเนี่ยมันน่าสนใจดี เลยนำมาเล่าต่อให้ฟังกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ สมัยก่อนคุณยายทวดของผมเนี่ย แกเป็นคนมีตังค์บ้านช่องใหญ่โต มีที่นาเป็นร้อยไร่ ไว้ทำนาปลูกข้าวกัน แล้วทวดเนี่ยมีลูกห้าคน ทิดเขียวนั่นเป็นลูกสุดท้องรองจากยายของผม ด้วยความที่ทิดเขียวนั้นเป็นลูกชายคนเดียว ทวดเลยตามใจอย่างหนัก ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ไม่เคยทำงาน ทำนาก็ทำไม่เป็น โรงเรียนก็ไม่ไป เรียนแค่ป สี่ ออกมาก็คบเพื่อนฝูง ทำตัวเป็นนักเลงตั้งแต่เด็ก จนโตเป็นหนุ่ม ทิดเขียวก็ทำอะไรไม่เป็น ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้แต่แบมือขอตังค์ทวด ไปกินเหล้าเมาไม้กับเพื่อนฝูงไปวันๆ จนทวดเนี่ยเอือมระอา มีอยู่วันหนึ่ง ทิดเขียวก็มาขอทวด บอกว่า แม่ หนูขอเงินสักก้อนหนึ่งสิ หนูว่าจะไปซื้อวัวมาเลี้ยง พอมันโตเนี่ย เราก็เอาวัวไปขาย เห็นคนอื่นเขาทำกัน ทำแล้วรวย หนูก็เลยอยากทำบ้าง ทวดได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ ที่จะได้เห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ทำงานทำการเหมือนคนอื่นเขาเสียที ทวดเนี่ยก็ไม่รอช้า รีบเอาเงินจากกำปั้นที่เก็บหอมรอมริบไว้ เอาไปให้ทิดเขียวเนี่ยลงทุน ทิดเขียวเองก็แน่เหมือนกัน ไปซื้อวัวมาได้ห้าตัว แล้วแกก็เลี้ยงของแก จนมันเนี่ยตกลูก แล้วก็ขายต่อ พอมีกำไรก็เอาไปซื้อตัวใหม่มาเลี้ยงต่อๆกันไป จนมันเริ่มมีกำไรเห็นน้ำเห็นเนื้อ ยายทวดก็พลอยปลาบปลื้มใจไปด้วย แต่ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไร พวกเพื่อนนักเลงของทิดเขียว ดันออกมาจากคุก กลับไปคุกคีกับแก ซึ่งนิสัยของทิดเขียวนั้น คำว่าเพื่อนเนี่ยต้องมาก่อน ทิดเขียวเริ่มกลับไปสำมะเรเทเมา วัวก็ไม่ดู ปล่อยตามมีตามเกิดไปวันๆ เอาแต่กินเหล้าเมายาเหมือนเดิม ทำให้ยายทวดเนี่ยเริ่มกลับมากลุ้มใจอีกครั้ง จนวันหนึ่ง ยายทวดมาบอกกับทิดเขียวว่า ถ้าไม่อยากเลี้ยงวัวแล้ว ก็เอามันไปขายให้หมดซะ สงสารมัน ไม่ดูแล นี่ก็รถชนตายไปตัวหนึ่งแล้ว แล้วถ้าขายได้ ไม่ต้องเอาเงินมาคืนแม่หรอก เอาไปเถอะทิด จะเอาไปทำอะไรเนี่ยก็แล้วแต่แก แต่แม่ขออย่างเดียว ทิดบวชให้แม่ได้ไหม ทิดเขียวฟังแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร ทิดเขียวบอกว่าจะเอาวัวไปขายให้คนที่รู้จักที่เพชรบูรณ์เขาเนี่ยรับซื้อหมด ว่าแล้วทิดเขียวก็ถ่ายตังทวดอีกบอกว่าจะเอาไปจ้างรถเพื่อขนวัวไปขาย ต่อไปจะเป็นคำบอกเล่าจากทิดเขียว ทิดเขียวเล่าว่าพอขายวัวได้ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งกำไรนิดหน่อยกะว่าจะเอาเก็บไว้กับตัวจะไปหาซื้อรถกระบะมือสองเก่าๆสักคันมาไว้วิ่งรถสองแถวแต่ไม่ทันไรไอ้เพื่อนที่มาด้วยกันมันก็ชักชวนทิดเขียวให้อยู่เที่ยวที่เพชรบูรณ์ต่อมันบอกว่า วันนี้เนี่ยที่เพชรบูรณ์เนี่ยมันมีงานวัดใหญ่นะเว้ย ว่านะแล้วอยู่เที่ยวที่นี่กันสักคืนก่อนและพรุ่งนี้เนี่ยค่อยหารถกลับไหนๆก็มาแล้วนะเว้ย เงินมึงเนี่ยก็มีไม่ใช่น้อย ว่านะคืนนี้เรามาเมาให้เต็มที่กันเลยดีกว่า ขึ้นชื่อว่ายาดองของเมามีหรือที่ทิดเขียวจะปฏิเสธทิดเขียวเล่าว่า ตัวเขาเองกับเพื่อนก็เมากันอยู่ในงานวัดนั่นแหละพอกึ่มๆได้ที่ไอ้เพื่อนทิดก็พาเข้าบ่อนงานวัดบ่อนไฮโล เล่นกันจนหมดเนื้อหมดตัวไปตามๆกันด้วยความเมาคำว่าเสียดายก็ไม่ได้คำนึงถึงเล่นไปมาจนหลับคาวงไฮโล ทิดกับเพื่อนตื่นมาอีกทีก็ไม่เจอใครแล้วงานวัดเมื่อคืนที่คลึกครื้นกลับเงียบสงัดไม่มีร่องรอยการละเล่นใดๆมาก่อน ทิดเขียวกับเพื่อนตื่นขึ้นมาก็นั่งงงกันอยู่พักใหญ่กว่าจะเรียกสติกลับคืนมาได้แล้วทั้งคู่ก็เดินออกมาจากตรงนั้นทิดเขียวเล่าให้เห็นภาพว่ามันมีแต่ดงไม้ขึ้นรกครึ้มไปหมด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้ามาได้พอเดินออกมาจากตรงนั้นก็จะเจอกับวัดร้างเจดีย์หักๆอิฐแตกๆหญ้ารกสูงไม่เห็นเหมือนกับเมื่อคืนเลยที่วัดดูมีสีสันสดใส ผู้คนเดินขวักไขว่แต่นี่หมาสักตัวเนี่ยก็ไม่เห็นมี ทิดเขียวกับเพื่อนก็พยายามหาทางออกจากวัดร้างนั้นแต่จนแล้วจนรอดเดินยังไงเนี่ยก็หาทางออกไม่เจอสักทีเหมือนจะเข้ารกเข้าพงไปเรื่อยๆจนตะวันเนี่ยเริ่มตรงหัวแล้วทิดกับเพื่อนเนี่ยก็หิวยังหนักยิ่งหิวยิ่งโมโห หาทางออกจากวัดร้างไม่ได้สักทีเหมือนเดินไปวงกลมกลับมาเจอเจดีย์หักๆที่เดิมตลอดจากโมโหก็กลายเป็นพานทิดกับเพื่อนสองคนเนี่ยเริ่มด่าฟ้าด่าเทวดาว่ามาแกล้งกันทำไมไปทำอะไรให้ถ้าแน่จริงเนี่ยก็มาชกกันตัวต่อตัวให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ยิ่งด่าก็ยิ่งหิวยิ่งเหนื่อยหมดหนทางทิดกับเพื่อนเนี่ยก็นอนพักร่างอยู่ที่ฐานเจดีย์หักให้เงาเจดีย์นั้นบดบังแสงแดดแล้วทั้งคู่ก็ผลอยหลับไปเพราะความเพลีย มารู้สึกตัวอีกทีก็เริ่มโผล่เพลความมืดเข้าปกคลุม ทิดเขียวเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงพอดีว่าแกเห็นดวงไฟอยู่ห่างไม่มากนักสังเกตดีๆมันเหมือนกับคนเนี่ยกำลังถือคบไฟผ่านมาทางนี้ แกเนี่ยก็สะกิดเพื่อนแล้วก็บอกว่าเฮ้ย นั่นคนหรือเปล่าวะ เราลองเดินไปตามเขาดีกว่าเราอาจจะได้ออกจากที่นี่นะเว้ย ว่าแล้วสองเกลอเนี่ยก็ลุกตามแสงนั้นไป พอเดินเข้าไปใกล้ทิดเขียวเล่าว่ามันเป็นคนนี้แหละเดินถือไต้ไฟเหมือนกับคนสมัยก่อนเวลาเขาใช้เดินทางตอนค่ำๆเป็นผู้ชายแต่งตัวแบบชาวบ้านชาวบ้านเสื้อหม้อห้อมกางเกงขาก๊วยแบบชาวนาทั่วไปมีผ้าโพกหัวแกเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ร้องถาม พี่ชาย จะเดินไปไหนอะครับผมขอเดินตามไปด้วยได้ไหม เขาเงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับจากชายแปลกหน้าคนนั้น ทิดเขียวเนี่ยถามถึงสามครั้งแต่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ตอบอะไรเลย และไม่มีท่าทีว่าจะสนใจทิดเขียวแม้แต่น้อย ทิดเขียวก็คิดในใจ หยิ่งจังวะ ถามก็ไม่ตอบ ช่างแม่งเดินตามไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อจะออกจากที่นี่ได้ ทิดเขียวกับเพื่อนเนี่ยจึงเดินตามชายแปลกหน้าคนนั้นไปพักใหญ่ก่อนที่จะมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ก็เป็นเหมือนหมู่บ้านปกติทั่วไปมีชายหญิงมีเด็กอยู่กันไม่มากนักบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะสร้างขึ้นแบบง่ายๆหลังคามุงจากเหมือนกระท่อมเฝ้านาเสียมากกว่า คนที่นี่นี่ก็แปลกๆไม่ค่อยจะคุยกันตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านยังไม่ได้ยินเสียงใครคุยกันเลย แม้กระทั่งเด็กๆก็ไม่มีเสียงร้องหรือเสียงเล่นกันให้ได้ยิน ทิดกับเพื่อนก็เดินมาจนหมดแรงทั้งหิวน้ำและก็หิวข้าว จนมาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งดูจากบ้านเนี่ยก็ใหญ่โตกว่าบ้านหลังอื่นๆท่าทางคนในบ้านนี้จะมีตัง ทิดเขียวก็เลยเอ่ยปากถามว่า มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ขอน้ำกินสักขันหนึ่งได้ไหมตอนนี้เนี่ยผมคอแห้งมากเลย แต่ก็เงียบไม่มีใครตอบทิดเขียวเนี่ยก็ตะโกนถาม สองถึงสาม ครั้งก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครตอบออกมาจากในบ้านเลย สักพักก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามากวักมือเรียกให้ทิดเขียวกับเพื่อนเนี่ยเดินตามไป ทิดเขียวกับเพื่อนก็เดินตามไปแบบง่ายดาย ว่าแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ศาลาท่าน้ำแห่งหนึ่งมันเป็นศาลาเล็กๆค่อนข้างเก่าจะพังแหล่ไม่พังแหล่ชายคนนั้นเนี่ยทิดเขียวจำได้แม่นเลยว่าเป็นคนเดียวกับที่ถือคบเพลิงแล้วพาพวกเขาเดินเข้ามาในหมู่บ้านนั่นเอง ชายคนนั้นใช้มือชี้ให้ทิดเขียวนั่งรอที่ศาลาแล้วตัวเขาเนี่ยก็เดินหายไปในความมืด ชั่วอึดใจใหญ่ ชายคนเดิมก็กลับมาพร้อมกับสำรับข้าว วางไว้ที่ศาลา แล้วชี้นิ้วบอกให้ทิดเขียวเนี่ยกินซะ แล้วก็เดินจากไปเช่นเคย ทิดเขียวกับเพื่อนเนี่ยไม่รอช้า รีบกินสำรับข้าวนั้นยังโหยหิว ไม่นานเนี่ยทั้งคู่ก็อิ่ม แล้วก็นอนหลับไปเพราะความอ่อนเพลีย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องกระทบหน้า ทั้งสองคนเนี่ยตื่นขึ้นมา แล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อที่จะถามทางกลับบ้าน แต่แปลก คนในหมู่บ้านเนี่ยหายไปไหนกันหมด บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็ปิดประตูหน้าต่างเงียบกริบ เฮ้ยแปลกว่ะ คนในหมู่บ้านนี้เนี่ยมีแต่คนแปลกๆ ไม่พูดจา ไม่ถามอะไรกันเลย แล้วนี่หายหัวไปไหนกันหมด เพื่อนทิดเขียวบอก กูว่านะ ท่าจะไม่ดีแล้วว่ะ มันแปลกๆนะเว้ย กูว่าเรารีบออกไปดีกว่าว่ะ ว่าแล้วทั้งคู่เนี่ยก็รีบหาทางออกจากหมู่บ้าน พอออกจากหมู่บ้านเนี่ยก็เจอแต่ป่าอีก ทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน ได้แต่เดินสเปะสปะไม่รู้ทิศทาง เดินจนเหนื่อยก็หาทางออกไม่เจอเสียที ยิ่งเดินเนี่ยมันก็เหมือนยิ่งลึกล้ำเข้าไปเรื่อยๆ ต้นไม้รกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ทิศ กูว่าเราหลงแล้วว่ะ เพื่อนทิดเขียวพูดขึ้น ทิดเขียวเนี่ยก็ได้แต่เกาหัวแกลกๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จากเที่ยงเป็นบ่าย จากบ่ายเป็นค่ำ ก็หาทางออกจากป่าไม่ได้ จนแล้วจนรอด ก็กลับมาที่หมู่บ้านเดิมอีกครั้ง เอ้าเฮ้ย ไหนมันมาโผล่ที่เดิมวะ ทั้งสองเกลอเนี่ยพูดแทบจะพร้อมกัน ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดเนี่ยก็เริ่มเข้าปกคลุม ดูเหมือนว่าหมู่บ้านเนี่ยจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มีแสงจากใต้ไฟตามบ้าน เริ่มเห็นคนในหมู่บ้าน ซึ่งมันก็แปลก เพราะตอนเช้าเนี่ยเขาหายหัวไปไหนกันหมด ตอนกลางคืนเนี่ยก็ดันโผล่ออกมา มันชักแต่ยังไงยังไงอยู่นะ ทิดเขียวบอกกับเพื่อน แล้วทั้งคู่เนี่ยก็กลับมานั่งที่ศาลาไม้เก่าหลังเดิม ชั่วอึดใจใหญ่ ชายลึกลับคนเมื่อวานก็ถือสำรับข้าวมาให้อีกแล้ว วางไว้ แล้วก็เดินจากไปไม่พูดไม่จาเหมือนเดิม ทิดเขียวกับเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไร เพราะถามไปเนี่ยก็คงไม่ได้คำตอบอยู่ดี ไม่ได้สนใจอะไรและ ตอนนี้เนี่ยกำลังหิว ทิดเขียวกับเพื่อนเนี่ยก็ลงมือเปิบอาหารอย่างกระหายหิว อืม นี่มันอาหารเหมือนเมื่อวานเลยนี่หว่า เพื่อนทิดเขียวพูดขึ้น เออ ใช่ว่ะ กูจำได้ ไข่พะโล้ เนี่ย แกงเทโพ ผัดฟักทอง กล้วยบวชชี สมัยบวชพระตอนหนุ่มๆ แม่กูอะชอบทำมาให้กินเป็นประจำเลยนะเว้ย พอทิดพูดถึงตรงนี้ ก็ถึงกับผงะในคำพูดของตัวเอง เริ่มกินอะไรไม่ลง เพื่อนทิดเขียวก็รีบถาม มึงเป็นอะไรวะ ทิดเขียวบอก หรือว่าเราสองคนจะตายแล้ววะ มึงลองคิดดูดิ ที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ไหนก็ไม่รู้ คนที่นี่เนี่ยก็แปลกๆแม่ไม่พูดไม่จากันเลยนะเว้ย แล้วกับข้าวเนี่ยมันเหมือนกับที่กูกินตอนบวชเลย แม่กูเนี่ยทำให้กูกินทุกวันเพราะรู้ว่ากูชอบ แล้วมันก็มีมาให้เรากินทุกวันเนี่ยนะ พอพูดจบเพื่อนที่เขียวก็สะดุ้งเหมือนกันเฮ้ย ไม่น่าใช่นะ เอ็งก็อย่าพูดไปเล่นไป มื้อนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ต่างกินไม่ลงเพราะความคิดที่ฟุ้งซ่านต่างๆนานา ก่อนนอนคืนนั้นทิดเขียวก็สวดมนต์ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เคยคิดที่จะสวดเลย สวดกระท่อนกระแท่นงูงูปลาปลาแล้วก็อธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าออกไปจากที่นี่ได้แล้วถ้าออกไปได้ข้าพเจ้าเนี่ยก็จะบวชไม่สึกเลย แล้วทิดเขียวเนี่ยก็นอนหลับไป ฟ้าใกล้สางทิดเขียวก็รู้สึกตัวเพราะว่ามีคนเนี่ยมาตีที่แขน แกลืมตาขึ้นก็เห็นเป็นผู้ชายลึกลับคนนั้นเนี่ยถือคบไฟอยู่เขาก็พยักหน้าอันเป็นหมายความว่าให้ตามเขาไป ทิดเขียวเนี่ยก็รีบปลุกเพื่อนแล้วลากมือกันไปอย่างทุลักทุเล ชายคนนั้นก็เดินพาพวกเขาไปที่ป่าท้ายหมู่บ้านแล้วเดินเลี้ยวโน่นเลี้ยวนี่เข้ารกเข้าโพงกันอยู่นานนานจนเกือบชั่วโมงจนแสงของพระอาทิตย์กำลังที่จะขึ้นลับขอบฟ้าชายคนนั้นก็พาพวกเขาออกมาจากป่าแล้วก็ชี้ให้พวกเขาได้เดินต่อไป ส่วนชายคนนั้นก็หันหลังกลับเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วทิดเขียวกับเพื่อนก็เดินออกจากพงไม้แค่อึดใจก็ขึ้นมาถึงถนนได้เห็นมีรถวิ่งผ่านไปทั้งสองคนเนี่ยก็แทบจะกระโดดกอดกันด้วยความดีใจพอหันหลังกลับไปดูก็ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นแล้วแล้วพงไม้ข้างหลังมันดูรกทึบมากจนไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะเดินผ่านมันออกมาได้ สุดท้ายทั้งสองคนเนี่ยก็โบกรถกลับไปจนถึงบ้านได้ พอถึงบ้านยายทวดเห็นทิดเขียวก็ร้องไห้ปล่อยโฮเลยทั้งยายและพี่น้องของทิดเขียวทุกคนเนี่ยร้องไห้กันระงม จนทิดเขียวแปลกใจก็เลยถามไปว่า ร้องไห้กันทำไม ยายเนี่ยเป็นคนแรกที่ตั้งสติได้ก็เลยถามไปว่า มึงไปไหนมาไอ้ทิดหายไปซะสามเดือนเลย พวกกูเนี่ยก็คิดว่ามึงตายไปแล้วตอนที่เอาวัวไปขาย ทิดเขียวเนี่ยก็ถึงกับงง นี่มันอะไรอะไรหายไปสามเดือนถ้าจะบ้า หลังจากที่อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็กินข้าวกินปลาจนอิ่มหนำ ทิดเขียวกับเพื่อนเนี่ยก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยายทวดและทุกคนฟัง พอทุกคนได้ฟังก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสามเดือนจริงๆนะที่มึงหายหัวไป ไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปดูปฏิทินที่ยายฉีกไว้ได้เลย ทิดเขียวนะก็ลุกไปดูเออมันก็จริงที่ยายพูด ยายเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์มาให้ทิดเขียวดู วันที่ในหนังสือพิมพ์มันก็เป็นเวลาสามเดือนพอดีที่ทิดเขียวเนี่ยเอาวัวไปขาย ทุกคนเนี่ยก็งุนงงกับเหตุการณ์ที่ทิดเขียวกับเพื่อนเจอหลังจากวันนั้นทิดเขียวก็บวชตามที่สัญญาไว้จริงๆบวชไม่สึกจนอายุได้แปดสิบสี่ปีแกก็จากโลกนี้ไป ผมจำได้ดีเวลาหลวงตาเขียวมาเยี่ยมที่บ้านแกจะชอบเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังทุกครั้งมันเหมือนเป็นเรื่องเตือนสติได้อย่างหนึ่งแกบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นอาจจะเป็นเทวดามาสั่งสอนแกที่แกเนี่ยเกเรกับยายทวดมากให้รู้สำนึกก็เป็นได้ ผมยังจำคำพูดของหลวงตาเขียวได้ดีจนถึงทุกวันนี้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจผมก็อาจจะหยิบยกมาทำเป็น อี พี ต่อไปก็เป็นได้นะครับสำหรับใครที่ชอบและยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook กันเลย อย่าลืมติดตามกันให้ครบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ